ไรเดอร์คนหนึ่งเขาบอกโมโหมาก อยู่ๆโดนยกเลิกออเดอร์ ก็เลยเดินไปถามรปภว่ารู้ไหมว่าใครยกเลิกออเดอร์รปภคนนี้ไม่รู้เรื่องค่ะโดนแทงตายเลยนะคะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยใกล้ๆมหาวิทยาลัยชื่อดังด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยล่าสุดตำรวจไปเจอตัวคนก่อเหตุแล้วสภาพนี่โอ้โหท่าทางจะไม่ไหวยังคุยไม่รู้เรื่องด้วยเหตุการณ์นี้ไล่เรียงก่อนเมื่อช่วงสี่ทุ่มนะคะคืนที่ผ่านมาตำรวจสนคลองตันค่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายที่ถูกทำร้ายร่างกายด้วยมีดคือโดนแทงเนี่ยแหละไปเจอว่าทางคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายเพียงใจอายุ
ค่ะ
สี่สิบเก้า ปีเป็นรปภโดนแทงเข้าที่หน้าท้องแผลยาวเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะคะลำไส้นี่ไหลออกมาเลยเจ้าหน้าที่เองเจอมีดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานปรากฏว่าหลังจากการที่ไปสอบถามคนแถวๆนั้นว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นไปเจอนายเอค่ะนายเอบอกว่าจริงๆรู้จักกับผู้เสียชีวิตได้ไม่นานเพิ่งเข้ามาทำงานแต่ได้ยินว่ามันมีคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นไรเดอร์เข้ามาส่งอาหารแล้วบอกว่ามันมีคนยกเลิกออเดอร์รู้ไหมว่าใครยกเลิกออเดอร์เท่านั้นแหละแทงเข้าไปที่นายเพียงใจจนเสียชีวิตแล้วเจ้าตัวกระเสือกกระสนมาจนมาสิ้นลมอยู่ในบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งของนายเอบอกว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนทำไมอยู่ๆถึงมาแทงกันแบบนี้ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอแค่ยกเลิกออเดอร์ค่ะฟังเสียงค่ะ
อืม เออ
ก็มีคนที่เนี่ยเขาโทรไป
ค่ะ
ไปแจ้งผมก็เลยรีบมาก็เจอแต่กองเลือดแล้วก็เห็นเข้าไปข้างหลังก็เห็นคนเห็นในผู้ประสบเหตุ
อื
ผู้เสียชีวิตอะ
ม
นอนอยู่กอง
ค่ะ
กับกองเลือด
ค่ะ เขาไป
ไม่รู้สึกตัวแล้วครับ
อืม
นิ่งไปแล้วครับ
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ได้เข้าไปดูผมเห็นแค่นั้นผมก็เดินออกมาเลยผมว่าผมไม่ชอบเลือดคือแบบมันมันทำกันเกินไปอ่ะ
อืม อืม
มีอะไรน่าจะคุยกันดีๆอ่ะ
อืม
เพราะพี่เขาก็ไม่ได้คนเลวร้ายอะไร
อืม ๆ
เท่าที่ผมสัมผัสได้นะ
ถามว่าคนก่อเหตุแทงนายเพียงใจแล้วหายไปไหนคุณผู้ชมมันมีภาพหนึ่งที่เห็นว่าคนนี้เป็นไรเดอร์แล้วน่าจะเป็นคนก่อเหตุด้วยเพราะคุณทิ้งมีดไว้ในที่เกิดเหตุแล้วตัวคุณขี่รถหายไปเลยนี่คือภาพที่เห็นว่าเอ๊ะนี่แหละน่าจะเป็นคนนี้แหละที่ก่อเหตุแถวๆมหาวิทยาลัยนะคะแถวๆท้องที่ของสนคลองตันและเจ้าหน้าที่เองชุดสืบเก่งมากนะของสนคลองตันตามไปเจอว่าคนก่อเหตุคือใครค่ะ
เออ อืม
ไปเจอว่าคนก่อเหตุคือนายอัครวิทย์ค่ะแล้วไปเจอในขณะที่เจ้าตัวยังนอนหลับอยู่เลยอยู่กับเมียมีภาพในขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมขึ้นไปในห้อง
แล้วเพิ่งก่อเหตุมานะ
ก็เพิ่งก่อเหตุแล้วก็กลับไปนอนไง
โอ้โฮ
นอนอยู่จับได้คาเตียงเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ลุกก่อนเรา เอากุญแจมือมา มันใช่ตำรวจตำรวจครับตำรวจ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  มันใช่ตำรวจตำรวจตำรวจ
ยังนอนอยู่กับเมียอยู่เลย
ทำใจยังไงเนี่ยคือเพิ่งก่อเหตุแล้วก็กลับไปนอนแต่ตำรวจก็งานเร็วมากเลยนะ
ใช่ค่ะตำรวจต้องปลุกให้ตื่นแล้วเจ้าตัวตื่นมาอาการยังงงอยู่เลยอ่ะ
สลึมสลือ
ครับ
เนี่ยสภาพคือชุดสืบอะค่ะเขาต้องจับคอให้อยู่นิ่งๆ
ค่ะ
เพื่อให้ดูว่าอะจับคนร้ายได้แล้วนะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแต่ตาคุณพี่เขายังไม่ลืมเลยอะค่ะ
ง่วงอยู่ไงพี่ปัด
ไม่ได้ลอยใช่ไหม
ยังไม่ คือไม่รู้ว่ายังไม่ส่างหรือว่ายังไม่ตื่นเพราะว่าเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยเจ้าตัวน่าจะกินยานอนหลับชนิดรุนแรงเข้าไป
โอ้โห
ตำรวจก็เลยต้องหิ้วปีกไปที่โรงพักสน.คลองตันก่อนนะคะเพื่อที่จะไปสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมบอกนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไปทำไมแล้วเมียของคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่าสามีเนี่ยไม่ได้เสพยานะเมื่อคืนก็ไม่ได้กินยาอะไรและที่สำคัญคือไม่ได้บ่นด้วยว่าถูกยกเลิกออเดอร์ปกติแล้วสามีก็ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนอยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตในสิ่งที่สามีทำไปนะคะเท่าที่ทราบข้อมูลในเบื้องต้นคือผู้ก่อเหตุเพิ่งมาเป็นไรเดอร์ได้แค่ สองสาม วันเท่านั้นเองก่อนเกิดเหตุก็นำก๋วยเตี๋ยวเข้าไปส่งภายในมหาวิทยาลัยแต่หาคนสั่งอาหารไม่เจอ
อืม
ก็เลยไปถามรปภคนนี้ว่าเห็นไหมว่าใครสั่งรปภไม่รู้เรื่องค่ะมีการโต้เถียงกันถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยใครผิดกันแน่เราไปเจอกับฝั่งของภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามีเนี่ยอยู่กะดึกทำงานแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันไม่รู้ว่าไรเดอร์ไปเข้าใจผิดอะไรผัวของเขาเข้านะคะก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามีเป็นคนที่อารมณ์ดีไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนเลยค่ะ
ครับ
อ๋อเพื่อนบอก
อา
ทีแรกกับเพื่อนเพื่อนเขาเลิกงานไปนี่แหละเขาบอกว่าเขาตะโกนบอกว่าแฟนโดนแทง
อา
อืม
ค่ะ
แฟนโดนแทงก็เลยรีบ
ไปดู
เพื่อให้เพื่อนให้เพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ค่ะ
ไม่ได้สติแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้สติแล้ว
เรียกเรียกไม่รู้แล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม ได้บอกลา ได้คุยกันครั้งสุดท้าย
ไม่ค่ะไม่ได้คุยเลยไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อยากจะให้ตำรวจจับให้ได้เร็ว ๆ
หลังจากนี้ภรรยาก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะเพราะว่าไม่มีใครแล้วอยู่กับสามีมาสองคนทางคุณเพียงใจตายไปแล้วก็เหลือแต่ภรรยาที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวส่วนฝั่งของคนก่อเหตุอัครวิทย์เดี๋ยวตำรวจคงต้องไปสอบแต่กว่าจะสอบได้ไม่รู้เขาจะสั่งเมื่อไหร่นะสิ
อืม
เออ
เออ
โดนหิ้วขนาดนี้ยังหลับตาอยู่เลยอะ
คุยกับนักข่าวยังคุยไม่ได้เพราะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย